วันนี้เรามีหนึ่งภารกิจที่ต้องไปทำครับก็คือการเอารถไปโหลดแฮนด์นั่นเอง Honda Big Wing พิษณุโลก
ตอนนี้ก็จ่ายค่าเสียหายเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้โหลดแฮนด์ก็พอใจในระดับหนึ่งเลยแหละ
เป็นเรื่องจนได้ครับผม ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ศูนย์ Big Wing Honda เดี๋ยวต้องขี่กลับขับไปเอานะครับ เป็นเรื่องจนได้ครับผม ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ศูนย์ Big Wing Honda เดี๋ยวต้องขี่กลับขับไปเอานะครับ ลืมได้ไงวะโทรศัพท์แท้ๆลืมอวัยวะชิ้นที่33ไว้ที่ศูนย์ Honda นะครับเป็นโทรศัพท์ iPhone เฮ้ยลืมได้ยังไง แต่โทรศัพท์น่าจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่อะผมว่าตอนเนี้ย เพราะว่าคนขับบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เป็นคนดีเขาไม่น่าจะเอากลับไปหรอกอีกอย่างมันเป็น iPhone ด้วย ถ้าเอาไปยังไงก็ตามตัวทันอยู่แล้วอะ กลับบ้านมาไม่ถึง2 นาทีออกอีกแล้ว แต่คราวนี้เอาเป็น PSX ออกลงนะครับผม แม่ลืมได้ไงโทรศัพท์ ของสำคัญขนาดนี้แต่ ตอนนี้โทรศัพท์น่าจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่แหละเพราะว่า คนขับบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เขานิสัยดีครับเขาไม่ขโมยกันหรอก ถึงจะวางไว้เรี่ยราดนะ ถึงจะเอาไปยังไงก็ตามตัวได้เพราะมันเป็น iPhone โอ้เด็กนักเรียน ยังไม่ทันโตเลยก็สูบบุหรี่ซะแล้ว
เมย่าทำอะไรอ่ะลูก
ก็จะดูดบุหรี่ไงแม่
เมย่ารู้หรือเปล่าว่าบุหรี่มีอันตรายต่อสุขภาพมาก เธอไม่ได้อ่านข้างซองเหรอนี่ เธอดูหรือเปล่านี่เห็นไหมนี่ฟันเธอจะเป็นแบบนี้นะ เธอยิงฟันสิ เห็นไหมเธอเป็นเหมือนบุหรี่เลยเนี่ย เธอดูดบุหรี่เธอเป็นอย่างนี้เธอเห็นหรือเปล่า
อนาคตของชาติ พ่อแม่ให้เงินเรียนหนังสือก็มาซื้อบุหรี่ดูด ตอนเด็กๆผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลยนะผมไม่เคยเอาเงินพ่อแม่ไปซื้อบุหรี่เลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมขอเพื่อนดูด ก็ออกมารอบ2นี่ควบ PCX มาครับไม่ได้ดูมุมกล้องเลยว่าเข้าหรือเปล่าว่าหมวกกันน็อกองศาที่มันโค้งงอกับ กล้อง GoPro จะถ่ายภาพได้แค่ไหนครับ ถ้าคลิปนี้กล้องลงต่ำไปขออภัยด้วยนะครับถ้ากล้องมองสูงไปก็ขออภัยด้วย ปกตินี่จะใช้ iPhone เชื่อมต่อ GoPro แล้วก็ดูมุมกล้องนะครับแต่ว่า ดันลืมไว้ที่ศูนย์ ใจคอจะไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเหรอเนี่ย แม่สีรถข้างหน้าช่างแสบตาซะเหลือเกิน แต่ว่าแซงไปดูไม่ได้เพราะว่า ถึงศูนย์ด้านซ้ายมือแล้ว จอด มีใครเก็บโทรศัพท์ได้ไหมคะ เป็น iPhone นะอ๋อวางอยู่นู่นเห็นแล้ว นี่โทรศัพท์ของเราวางอยู่นี่นี่เอง ไม่มีใครเก็บให้ด้วย โชคดีมาก อ๋อ วางอยู่นั่นพอดี <laughs> ครับ แหมบอกแล้วไงว่าคนขับ บิ๊กไบค์ ไม่มีขโมย โอเค ได้โทรศัพท์คืนแล้ว กลับบ้านได้ ก็บอกแล้วว่าคนขับบิ๊กไบค์เขานิสัยดีเขาไม่มีขโมยกันหรอกขนาดลืมโทรศัพท์ไว้ที่ศูนย์เมื่อกี้ วางไว้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลย แต่ความจริงก็น่าจะเก็บไปให้ประชาสัมพันธ์นะ แต่มองอีกมุมนึงเขาก็กลัวว่า จะเป็น โทรศัพท์ของลูกค้าที่อยู่ในศูนย์ที่ไม่ใช้บริการแล้วเขาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินเล่นเขาก็เลยไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ไปให้ พนักงานสาขานะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้โทรศัพท์คืนละ จริงๆในหัวตอนนี้มีคอนเทนต์จะขับ PCX ในการส่งอาหารกับรับสาวนะครับแต่ก็ยังไม่มีเวลาทำเลยยังไม่มีเวลาคิดสคริปต์ก็ถ้าใครอยากให้ผมลองใช้มอเตอร์ไซค์ในการรับส่งสาวหรือว่าส่งอาหารก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับใต้โพสต์นี้ก็สำหรับวันนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ